สวัสดีครับ อันนี้เป็นตัว วิดีโอคลิปนะครับสำหรับการใช้งานกราฟที่เกี่ยวข้องกับตัวชี้วัดทางด้านการเงินนะครับ ใน MonsoonSIM เนี่ยเราจะมีการกระทำกิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็กิจกรรมเหล่านั้นนะครับ จะมีต้นทุนหรือว่ามีรายได้นะครับ ซึ่งถูกบันทึกเอาไว้นะครับ ในระบบบัญชีของ MonsoonSIM นะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบไว้แล้วนะครับ เช่น เราจะมีบัญชีต่างๆ เช่นบัญชีที่เป็น profit and loss statement balance sheet ที่เราสามารถที่จะดู balance ของงบดุลต่างๆ ได้นะครับ ตัว trial balance ที่เราสามารถ track activity เข้าออกเป็น per transaction per day per type of transaction อย่างนี้ได้นะครับ ซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับ คือถูกเก็บเอาเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเขาก็สังเคราะห์มานะครับ เป็นตัวเลข แล้วก็หนึ่งในตัวเลขที่เราใช้เป็นประจำในการตัดสินใจเนี่ย ก็จะมาอยู่ในตัวเลขที่อยู่ใน financial KPI box นะครับบรรทัดแรกก่อนเลยคือ revenues นะครับ คือรายได้ ซึ่งควรต้องเพิ่มขึ้นทุกๆวันถูกไหมครับ เพราะว่าหากเรามีธุรกิจที่เป็น retail เพราะว่า retail คือการรับเข้าเป็น cash นะฮะและเกิดสมมติว่าเราเป็นธุรกิจประเภทอื่นใน MonsoonSIM นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว e-commerce ซึ่ง ทุกๆ 3 วันหลังจากที่ส่งของเสร็จปุ๊บอาจจะได้เงินเข้ามานะครับ ถ้าเป็น B2B ก็ 5 7 หรือ 10 วัน อันนี้คือเพื่อให้เข้าใจคอนเซ็ปต์ของ credit term กับตัว account receivables นะครับ ในกรณีที่เกิดเราซื้อสินค้าจาก vendor ต่างๆ ก็จะกลายเป็น account payables อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีบัญชีที่จะขึ้นมาเป็น statement นะฮะ หรือว่าบอกรายละเอียดว่าเรามีค้างรับค้างจ่ายเป็นแบบใดบ้างนะครับ มีการผิดนัดชำระหนี้ไว้หรือเปล่านะครับ มีการกู้ยืมบ้างหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คราวนี้บรรทัดต่อมาคือเรื่องของ cost of goods sold trading profit operating expenses net profit แล้วก็ cash on hand นะฮะ พวกนี้นะครับแต่ละตัวแปลว่าอะไรครับ อย่าง revenue อย่าง trading profit คือเขาก็จะมีคำอธิบายบอกเอาไว้สมมติว่าคุณอธิบายให้ เช่น trading profit ก็คือเอาส่วนของตัวราคาเนี่ยนะครับ ตั้งแล้วก็ลบด้วยตัวต้นทุนทั้งหมดขนาดนี้เนี่ยก็คือ revenue ลบต้นทุนนะครับ ก็จะกลายเป็น trading profit ในบรรทัดนี้ ถ้าเกิดคิดเป็น per pieces นะฮะก็จะกลายเป็น margin per หน่วย per unit ก็จะเอาราคาแต่ละตัวตั้งนะครับ ลบด้วยต้นทุน แต่ตรงนี้เป็นสะสมแล้วก็ของทุก SKU ทุก location ทุกพอร์ตมารวมกันนะครับ Operating expenses ก็เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการนะครับ Net profit ก็เกิดจากการสังเคราะห์ระหว่างต้นทุนทั้งหมดเลยคือ total cost total revenue นะครับลบด้วย total cost ซึ่งจะมีกี่ตัวก็ตามทีพอ offset กันเรียบร้อยปุ๊บก็จะกลายเป็น net profit นะครับ Cash on hand ก็จะบอกสภาพคล่องทางการเงินอำนาจในการตัดสินใจนะครับ หรือการปฏิบัติไปตามแผนนะครับ overdraft ตรงนี้ก็จะโชว์บอกว่าท่านใช้วงเงินที่เป็นลักษณะของเขาเรียกว่าเงินเบิกเกินบัญชีในภาษาไทยเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เรามี overdraft limit ที่เราตกลงไว้กับแบงก์ในจำนวนเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นในที่นี้คือเรามี limit ที่เราขอแบงก์ที่แบงก์ให้เราทำวงเงินฉุกเฉินได้ 1 ล้านเนี่ยนะครับ แต่ว่า เรายังไม่ได้ใช้สักบาทเลย เพราะว่าเรายังมีสภาพคล่องอยู่ที่ประมาณ1ล้าน9เห็นไหมฮะถ้าเกิดสมมติว่าเรา approve PO มากกว่าเงินสดที่มีนะครับ stop แรกเขาก็จะมายืม overdraft ก่อน ถ้า overdraft ยังไม่เกิน limit ที่ตั้งไว้ปุ๊บเนี่ย โดยกลเกณฑ์หรือกลปัจจัยนะครับ ก็จะ approve PO ไปนั้นผ่าน นะฮะอันนี้ให้อธิบายถึงตัวกระบวนการที่เป็นที่มาของว่าทำไมแต่ละตัวเนี่ยเกี่ยวข้องกับ activity หรือการตัดสินใจนะครับ โดยใช้ approach ทางการเงินนะครับ คราวนี้ delinquent payout ก็คือเรามี การผิดนัดชำระหนี้ปรากฏไว้หรือเปล่า ซึ่งในที่นี้เนี่ยถ้าเกิดท่านมี cash on hand สูงอยู่แล้วนะครับ delinquent payout ก็ย่อมไม่เกิดเพราะว่าเรามีเงินสดหรือมีสภาพคล่องค่อนข้างสูงถ้าเกิดสมมติว่าสภาพคล่อง drop ลงเมื่อไหร่นะครับ แล้วเราจะเป็นต้องจ่าย นะครับ แล้วเรามีเงินสดในมือไม่พอ เรามี overdraft หมดแล้วเนี่ยเขาก็จะบันทึกเป็น delinquent ก็คือตัวผิดนัดชำระหนี้เนี่ยเกิดขึ้นเป็นกี่ transaction นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเกินจำนวน transaction ที่มีอยู่ในเกมทั้งหมดเนี่ยก็จะ มีปัญหาทำให้ท่านเนี่ย bankrupt หรือว่าล้มละลายนะครับ ซึ่งพอท่านล้มละลายในเกมปุ๊บเนี่ยก็คล้ายๆกับชีวิตจริง คือท่านจะไม่สามารถ perform action ในทางกฎหมายได้นะครับ credit rating อาจเป็น triple A เพราะว่าเรายังไม่มีการเบี้ยวหนี้หรือชำระเงินล่าช้านะครับ ถ้าเกิดเราชำระเงินล่าช้าเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย credit rating ก็จะต้องปรับเป็น เกรด triple B triple C หรือ triple D นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เวลาที่ ตัว delinquent payout เพิ่มขึ้น credit rating เพิ่มขึ้น และ cash on hand ลดน้อยลงเนี่ยนะครับ ลดน้อยลงโทษทีครับ ก็จะเป็นสัญญาณที่ดูจากข้อมูลอย่างเงี้ยฮะว่าเรามีธุรกิจที่ย่ำแย่นะครับ ซึ่งถ้าท่านเล่นใน MonsoonSIM ท่านก็จะค้นพบอยู่แล้วว่าท่านขายไม่ได้นะครับ แล้วท่านมีรายจ่ายทุกวัน ท่านก็จะรู้ situation นี้ แต่ว่าเอามาเทียบกับ 6 หรือ 7 บรรทัดนี้ในตัว KPI Finance Box ก่อนนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของ credit ratio นะฮะก็คือเป็นการคำนวณคิดว่าเอ้ยโทษที current ratio นะครับว่ากระแสเงินไหลเข้ากับไหลออกเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเกมก็ดำเนินมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะพอปรับจากตัวเลขเป็นเมื่อไหร่ปุ๊บ run ปุ๊บก็จะโชว์ตัวเลขที่เป็น existing ตอนนี้ผมหยุดเกมอยู่นะครับ คราวนี้3บรรทัดสุดท้ายก็จะกลายเป็น costing คำว่า costing คือใช้ตัว average model นะฮะก็คือ มันมีกระบวนการคิดค่อนข้างหลากหลายนะครับ เอาเป็นว่าเอาสินค้าตัวเก่าเข้าที่ remain เหลือใน inventory stock กับต้นทุนของตัวใหม่เข้ามาบวกกันแล้วก็หารด้วยตัวinventory total ทั้งหมดที่มีนะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะของตัว average cost แบบ นะครับ อันนี้คือตัวข้อมูล หรือตัวชี้วัดคร่าวๆที่อยู่ใน KPI box นะครับ คราวนี้เรามาดูใน chart prepare for you นะครับ ใน chart prepare for you เนี่ยจะมีแท็บ finance แยกออกต่างหากนะครับ แล้วก็จะมี 5 ตัวด้วยกัน มาดูตัวแรกก่อน overhead นะฮะ เวลาที่ท่านกด overhead ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาจะโชว์ overhead ของวันล่าสุด นะครับ เช่นตอนนี้คือวันที่ 50 ก็จะโชว์ overhead ของวันที่ 50 นะครับทำให้เห็นว่าสัดส่วนรายจ่ายทั้งหมดเนี่ยที่เป็น operating expenses เนี่ยถ้าแยกเป็นประเภทแล้วแต่ละประเภทมี จำนวนปริมาณเท่าไหร่ ถามว่ารู้ไปทำไมอะครับ รู้ไว้เพื่อให้เราเห็นว่าเมื่อไหร่ที่ operating ratio สูงขึ้น แต่ว่า อัตรา profit ratio ต่ำลงก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่าต้นทุน ส่วนหนึ่งในการประกอบการนั้นเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ในกรณีแบบนี้ก็ต้องมานั่งดูว่าเราจะ cut cost หรือว่า control cost ตัวไหนได้บ้างนะครับ ซึ่งพอเรา break down เป็น overhead เนี่ยนะครับ ก็จะแบ่งเป็นคู่สีต่างๆนะครับ เช่นอย่างทีมที่เป็นตรงนี้นะเอาเมาส์วางไว้เขาก็จะไฮไลท์แล้วก็ทำให้สีนั้นโดดขึ้นมาใช่ไหมครับอย่างนี้เป็น salary นะฮะประมาณสัก 35% นะครับตรงด้านหลังเขาจะมีวงเล็บแล้วก็ปัดเศษขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดส่วนเป็นลักษณะของตัวต้นทุนที่เป็นดอกเบี้ยมีแค่ 0.2%เพราะว่าอะไรครับสภาพคล่องทางการเงินสูงมากถูกไหมครับ marketing expenses ใช้ไป 23.9%เดี๋ยวค่อยไปดูในการวัดผลต่อว่า 23.9%เนี่ยเป็นคุณหรือเป็นโทษอย่างไรนะครับ ในที่นี้เนี่ยกว่า 27%เป็น rental space ซึ่งอันนี้เป็น rental ทุก rental ที่อยู่ในMonsoonSIM นะครับไม่ว่าจะเป็น rental ในฝั่งที่เป็น warehouse กับฝั่งที่เป็นตัว retail shop ทุกที่รวมกันเนี่ยคือเป็น 27%พูดง่ายคือ 1 ใน 4 นะครับ penalty cost นะฮะมี penalty เช่นได้รับการปรับนะส่งสินค้าช้าหรือว่า เป็นอื่นๆนี่นะครับก็จะมีแค่ 0.6 0%เอง 0.32 ถือว่าน้อยมากนะครับ ก็ประสิทธิภาพค่อนข้างดีนะครับ shipping expenses คือมีการใช้กระบวนการโยกย้ายสินค้าเนี่ยเป็นเงินประมาณสัก 1%นะครับซึ่งทีมนี้อาจจะเดาได้ว่าขาย B2B น้อยนะครับ หรือไม่ก็ เขาเรียกว่าขาย e-commerce น้อยนะครับ หรือไม่ก็ ใช้เขาเรียกว่าอะไรครับ กระบวนการที่ vendor ship ตรงเข้ามาอย่างปลายทางร้านค้าเลย ไม่ค่อยได้ใช้กระบวนการโลจิสติกนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยสัดส่วนก็ไม่น่าจะเป็น 1%นะครับ แล้วก็เรื่องของ human resources คือเบื้องหลังในที่นี้คือ 13%คือต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับการจัดการ human resources ทั้งหมดเลยนะครับ อันได้แก่ไม่ว่าจะเป็นค่า recruit คน ค่า training ค่าโยกย้าย ค่าตกใจเมื่อเลิกจ้างและค่าอื่นๆเนี่ยครับ ตรงนี้เป็น ส่วนที่เป็นค่า consult ทั้งหมดเนี่ยนะครับที่คือเป็นประมาณ 13%นะฮะ อันนี้คือชาร์ตตัวที่ 1 เราดูตัวนี้แล้วเราก็ลองดูว่าตัวใดที่เราสามารถ manage จัดการได้ เช่น rental กับตัว marketing expenses เนี่ยเราสามารถ manage ได้ถูกไหมครับ เพราะว่าอะไรครับ อย่าง market อย่าง rental expenses เนี่ยเราก็ต้องกลับไปดูบัญชี แยกย่อยของ utilization นะซึ่งตรงนี้อาจจะไปเอาภาพรวมของ utilization มาเทียบกัน นะครับ ว่าโดย average เนี่ยเราใช้ ต่ำกว่า 50%หมดเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีความสามารถที่จะลดต้นทุน ที่เป็น rental ได้ลงอย่างน้อยกึ่งหนึ่ง คราวนี้ก็เป็นการกำหนดนโยบายครับว่าเราพยายามลดลง 30%แปลว่าในอนาคตเนี่ยสัดส่วนของ rental expense ควรจะต้องตีบ หรือต่ำลงอีกครั้งหนึ่งว่าเรากลับมาดู overhead หลังจากที่เรา execution plan นี้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ควรเกินกว่า 27% ต่อไป เพราะว่าตอนนี้เนี่ย พื้นที่ก็มีแต่พื้นที่ไม่ utilize ถ้า utilize เพิ่มขึ้นเนี่ย rental expense อาจจะไม่ได้เพิ่มสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าในฝั่งของรายรับก็จะเพิ่มสูงขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องคิดแบบเป็นขั้นตอนกับเป็น process ต่อไป อันนี้คือชาร์ตตัวที่1นะครับ ชาร์ตตัวที่ 2 คือ profit and loss ขอดูสัก 15 วันทำการถอยหลังแล้วกันนะฮะ profit and loss เนี่ยคือกราฟหรือชาร์ตที่อธิบายความสัมพันธ์ของข้อมูล 4 ตัวด้วยกันนะครับ ข้อมูลตัวแรก sales เนี่ยคือเป็นข้อมูลมาจากการขายนะฮะไม่ว่าจะเป็นการขายจากพอร์ตไหนก็ตามทีไม่ว่าจะเป็น B2B B2C e-commerce R&D หรือว่าตัว service selling นะครับ ตัวนี้มาจาก sales เป็นสีฟ้าทั้งหมด นี่คือที่มาของข้อมูลนะครับ ตัว trading profit ก็คือ เอาราคาขายลบต้นด้วยต้นทุนสินค้าทั้งหมด นะครับ ก็จะกลายเป็น trading profit นะครับ operating expenses ก็คือค่าใช้จ่ายที่เมื่อกี้ break down มาให้ดูนะครับ แล้วก็ net profit ก็คือเมื่อเอา total revenue ลบด้วย total cost เนี่ย ก็จะกลายเป็น net profit ดูความสัมพันธ์ของกราฟ4เส้นก่อน เราจะค้นพบว่าอะไรครับ อย่างเงี้ยมี net profit อยู่แล้ว เพราะว่าอะไรครับ net profit อยู่เหนือ operating expenses เห็นไหมครับ ดูความสัมพันธ์คู่กราฟนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามที่ผมถามเป็นประจำในการดูกราฟ P&L คือสีไหนควรจะชันตลอดเวลาและชันไปเรื่อยๆคำตอบคือควรจะเป็น sales และต้องชันและมีช่องว่างห่างจาก trading profit กับ operating expenses ห่างไปเรื่อยๆ ดูทีมตัวอย่างเห็นไหมครับ เขาเริ่มทิ้งห่างระหว่าง สีฟ้ากับสีเขียว หรือสีฟ้ากับสีน้ำเงินเข้ม ห่างออกไปเรื่อยๆห่างออกไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยถือว่าดีไหมครับดีฮะถ้าเราลองถอยหลังไป last 25 day จะเป็นอย่างไร โทษทีผมกดเลือกชาร์ตผิดตัวนะครับ ต้องไปเลือกprofit and loss ที่เป็น single data แล้วก็เป็น last 75 day สังเกตเห็นไหมครับ นี่คือ ช่องว่างห่างออกไปใน 25 วันที่ผ่านไปเนี่ย ใน last 25 วันที่ผ่านไปเนี่ย เขากำไรมาตั้งแต่วันที่ 25 เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่น่าสนใจเวลาที่เราดูตัวนี้นะครับ ถามว่าคำถามต่อไปคือจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดสมมติว่าเส้นสีเขียว สูงกว่าเส้นสีน้ำเงิน ก็แปลว่าไม่มีกำไรแล้วก็เริ่มติดลบได้ซ้ำไป อันนี้คือตัวความหมายที่ท่านต้องรู้ความหมายก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาวัดผลหรือ KPI ว่าผลประกอบการดีไหม อันนี้คือผลประกอบการเฉพาะในบริษัทของเราใช่ไหมครับ อย่าลืมว่าเดี๋ยวพอหยุดเกมปุ๊บ Facilitator เขาจะไป เทียบกันกับกลุ่มอื่นที่ท่านเห็น ต่อไปคือเป็น COGS คือเป็น cost of goods sold เนี่ย ของแต่ละตัวเนี่ย ซื้อสินค้าตัวใดเข้ามากหรือน้อยบ้าง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คือโทษทีฮะเป็น cost คือระดับราคาของ cost of goods sold เนี่ยเป็นเท่าไหร่ นะซึ่งตรงนี้เนี่ย เกมอาจจะยังไม่ได้ refresh เพราะเกิดพอเกมรันปุ๊บก็จะดึงเอาค่าล่าสุดออกมาให้ดูนะครับ นะฮะคราวนี้สิ่งต่อมาคือที่เราต้องดูในตัว finance ขอโทษทีเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับปึ๊บนิดนึงนะฮะ กดผิดครับขออภัยครับมาดูตัวต่อไปคือ cash on hand คือระดับราคาของ cash on hand นะฮะระดับราคาของ cash on hand เนี่ยก็คือระดับราคาของสภาพคล่องทางการเงินนะครับ ซึ่ง cash on hand เนี่ยเขาก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงอยู่ที่ว่า เรารับเงินเข้าหรือจ่ายเงินออก นะฮะซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเราสามารถพิจารณาดูได้ว่าเรารับเงินเข้าหรือเราจ่ายเงินออกเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ เราเข้าใจกิจกรรม ถ้าเกิดสมมติว่าเรารับเงินเข้า cash on hand ก็ทะยานสูงขึ้นถูกไหมครับ ถ้าเราจ่ายเงินออก cash on hand ก็จะต้อง drop ต่ำลงนะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่ เราสามารถที่จะค่อยๆมอนิเตอร์ดูได้ ผมไม่แน่ใจว่าทำไมตอนนี้ผมยังมอนิเตอร์ไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะคราวนี้สิ่งต่อมานะครับคือตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของตัว operating ratio นะฮะใน operating ratio เนี่ยนะครับ มันกำลังบอกว่าสัดส่วนของรายจ่ายเนี่ยกับรายได้เนี่ยแตกต่างกันประมาณเท่าไหร่นะฮะอย่างเช่นตอนนี้มันเป็นค่า 0.5 กว่า จนกระทั่งมาถึง 0.56 แปลว่าอะไรครับ ในเงิน 1 บาทที่ได้มาเนี่ยนะฮะ ถ้า 16 สตางค์เนี่ยเป็นค่าใช้จ่าย เราตีความคร่าวๆอย่างนี้นะครับแปลว่าอีก 4 อีก 4 3 44%เนี่ยนะครับเป็น กำไร อย่างนี้เรียกว่าเป็นส่วนต่างของราคาอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือจบแบบ single chart นะฮะคราวนี้มาดูในส่วนของตัว finance เนี่ย มีจำนวนเยอะมากนะครับ ต้อง ตรงนี้อนุญาตให้เอา desire chart คือเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาเทียบกันได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะลองเทียบเอาเป็น P&L ภาพใหญ่ เมื่อกี้เราดู P&L ภาพย่อยใช่ไหมครับ P&L ภาพใหญ่อาจจะเกิดจาก revenue ตั้งเห็นไหมครับ ลบตัวต่อมาที่เขาโชว์กันก็คือตัว trading profit นะครับ แล้วเขาก็ไปดูตัวสีเขียวเมื่อสักครู่คือมี operating expenses ถูกไหมครับ แล้วก็มี cash on hand นะฮะ ถูกไหมดูอ๋อแล้วก็มี net profit นะฮะ อย่างเงี้ยคือเราสามารถดูได้ 5 ข้อมูลขึ้นมาเทียบกัน ตอนนี้ผมใช้ไป 5 ตัวพอดีนะครับตอนพอเลือกปุ๊บจะมีเลข 4 ขึ้นกับเลข1เห็นไหมรวมกันได้ 5 นะครับ หลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะมาสร้างกราฟที่เป็นกราฟสังเคราะห์ ขึ้นมานะครับ ในกราฟสังเคราะห์เนี่ยเขาก็จะบอกรายละเอียดว่า cash on hand เป็นอย่างไรเห็นไหมฮะ cash on hand ก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง ตอนที่ cash on hand drop ในวันที่ 25 มาถึงวันที่ 29 เนี่ยก็แปลว่าเรามีกิจกรรมจ่ายออก ซึ่งอาจจะจ่ายเพื่อจะซื้อสินค้า นะครับ แล้วก็มีรับสูงขึ้นขึ้นกว่าเดิมก็คือไปในวันที่ 29 ต่อที่วันที่ 30 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คราวนี้เราก็ต้องมาเทียบดูว่าแต่ละตัวเป็นแบบไหนนะฮะอย่าง trading profit เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดสมมติเราลองดูว่า trading profit ควรจะชนะ revenue หรือเปล่า เห็นไหมฮะ ตอนนี้กลายเป็นว่า revenue ชนะ trading profit ซึ่งดีมากคือปรับมาเป็นสัญญาณบวก ก่อนหน้านั้นจะเบียดเสียดกันมาเห็นไหมฮะ แต่ปรับเป็นสัญญาณงานบวกแปลว่าอะไรครับ เริ่มมีอัตรากำไรเพิ่มมากสูงขึ้นเนี่ย ก็หลังจากวันที่ 37 นะฮะ โทษทีเลือกแค่ผิดตัว นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้นะครับคือส่วนที่ เราเองเนี่ยนะครับจะต้อง เข้าใจที่มาของข้อมูลต่างๆดังต่อไปนี้นะครับ แล้วเราค่อย มาดูกราฟประกอบนะฮะคราวนี้เรามาลองดูชาร์ตตัวต่อไปนะครับ cash on current ratio คือกระแสเงินสด นะฮะของเราเป็นแบบไหน ถ้าเราจะเทียบกันระหว่างกระแสเงินสดที่เรามีกับตัวรายรับล่ะ แล้วก็รายจ่าย 2 ตัวใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปเอารายจ่ายที่เป็นตัว cost of goods sold กับตัวที่เป็น operating expenses เนี่ยมาเทียบกัน นะฮะทำไมผมถึงเลือกแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกัน ซึ่งเบื้องหลังอาจจะต้องรู้การคำนวณพื้นฐาน เป็นคร่าวๆนะครับ อย่างเช่นกราฟ current ratio ก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงเพราะว่ามันมีเงินเข้ากับเงินออกถูกไหมครับ เมื่อไหร่ที่เงินเข้ามากกว่าเงินออกเนี่ยกราฟ current ratio จะเป็นแบบหนึ่งเงินออกมากกว่าเงินเข้า current ratio ก็จะเป็นแบบ นะฮะซึ่งตรงนี้เป็นหลักการของการคำนวณทั่วไปนะครับ คราวนี้มาดูตัวต่อไป นะฮะซึ่งอาจจะไม่มีโอกาสที่จะอธิบายได้ครบทุกตัวแต่พยายามจะทำให้จบนะครับ ต่อไปคือ debt to equity กับ debt to assets นะฮะแปลว่าอะไรครับ ทุนหนี้ต่อทุนกับหนี้ต่อสินทรัพย์เป็นแบบไหน นะฮะซึ่งตรงนี้เราก็จะมองเห็นว่าตำแหน่งหนี้ต่อทุนกับหนี้ต่อสินทรัพย์เป็นแบบใดได้บ้างนะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าหนี้ต่อ หนี้มากกว่าสินทรัพย์ ก็จะกลายเป็นตัวเลขชุดหนึ่งหนี้มากกว่าทุน แต่ถ้าเมื่อไหร่สินทรัพย์หรือ equity มากกว่าหนี้มันก็จะกลายเป็นศูนย์หรือติดลบเห็นไหมครับอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวจำนวนที่เรามองเห็นนะครับอันต่อมานะครับที่เรามาดูต่อก็คือ ลักษณะของ depreciation expenses ไม่แน่ใจว่าทีมนี้เขามีเครื่องจักรหรือเปล่าทีมนี้ไม่มีเครื่องจักรนะฮะขออภัย ถ้าเกิดมีเครื่องจักรเนี่ยก็จะโชว์ให้เห็นว่า depreciation expenses เนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ fixed asset เนื่องจากทีมนี้เขาไม่มีตัวเครื่องจักรนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเครื่องจักรเนี่ย สองตัวนี้คือกราฟของ depreciation กับ fixed assets ก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับอันต่อไปก็คือตัว human resources expenses นะครับ ต่อรายได้ สมมุติว่าเราจะตั้งสมมติฐานว่าเรามีค่าใช้จ่ายของเกี่ยวข้องกับ human resources เมื่อเทียบกับรายได้เป็นแบบไหน เห็นไหมครับ เราก็จะค้นพบว่าตอนนี้เนี่ยรายได้เราก่อนหน้านั้นเนี่ย ต่ำกว่าค่าใช้จ่าย ที่เป็นเขาเรียกว่าสัดส่วนที่เป็นแตกต่างกัน แต่ตอนนี้คือ สัดส่วนของมันนะคือรายได้มากกว่าค่าใช้จ่าย expense ไปจำนวนเยอะเพราะว่าเราขายได้จำนวนเยอะขึ้น แล้วก็ต้นทุนที่เราลงทุนไว้ในตอนต้นเกมเนี่ยนะครับ ก็เริ่มกลับมา ส่งผลเป็นบวกมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เรื่องของ loans นะครับพอทีนี้ก็ไม่มี loans ขออภัยนะครับ operating ratio ตัวนี้คือ อัตราส่วนนะฮะระหว่างรายรับกับรายจ่าย ถ้าอยากทราบว่าผมอธิบายจริงถูกต้องไหมก็คือสูตรของมันก็คือเอา operating expenses นะฮะบวกด้วย cost of goods sold ก็คือรายจ่ายทั้งหมดคือ total cost หารด้วย total revenue นั่นเองมันก็จะกลายเป็นoperating ratio อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปก็เป็นพวก overflow ต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่าปรับที่เกิดจากการใช้พื้นที่เกินนะครับ พวกรายค่าปรับตรงนี้เราจะมาลองดูว่า operating ratio ที่เพิ่มสูงขึ้นหรือลดสูงขึ้นเนี่ยมาจากค่าปรับตัวใดบ้าง อย่างเงี้ยเราก็จะสามารถมอนิเตอร์ดูเป็นตัวๆนะครับ ซึ่งเนื่องจากว่าสเกลมันห่างกันเยอะนะฮะ คราวนี้พอสเกลมันห่างกันเยอะปุ๊บเนี่ยบางทีอาจจะต้องมีการเลือกติ๊ก using same scales นะครับ เพราะว่า ตัวเลขที่เอาเข้ามาหารกับตัวเลขที่เป็นฐานเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ อันต่อไปก็เป็นพวก shipping expenses ซึ่งเมื่อกี้มีแค่เปอร์เซ็นต์น้อยมากเห็นไหมครับ นะฮะแต่ว่า shipping expenses เริ่มเพิ่มสูงขึ้นก็แสดงว่าครับ shipping expenses จะเกิดขึ้นเมื่อเราขายสินค้า B2B กับเราเริ่มขายสินค้าที่เป็น e-commerce แล้วเราเริ่มมีการ ปรับปรุงเพิ่มเขาเรียกว่ามีการทำตลาดแบบนี้สูงขึ้น แปลว่าอะไรครับ มาดูสมมติฐานนี้ว่าจริงไหมก็ต้องไปดึงเอาข้อมูลที่เกี่ยวข้องคือข้อมูลเซลล์ของ e-commerce กับข้อมูลเซลล์ของB2B เนี่ยมาสังเคราะห์เข้าไป ก็จะสังเกตว่าเห็นไหมฮะข้อมูลเนี่ยเริ่มทยอยสูงขึ้นและเริ่มมีการ เพิ่มขึ้นของตัว shipping expenses เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีกิจกรรม 2 ตัวนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นการใช้ข้อมูลที่ ให้เห็นนะฮะว่าเราใช้ข้อมูลทางการเงินเนี่ยอธิบายก็ได้ หรือว่าใช้เป็น สมมติฐานในการปรับปรุง หรือว่าใช้วิเคราะห์ปัญหาเพื่อการแก้ไขอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ตัวชี้วัดต่างๆนะฮะซึ่งโดยปกติเนี่ยสำหรับ basic พื้นฐานเบื้องต้นผมก็แนะนำว่าแค่เข้าใจพื้นฐานของ profit and loss 4 เส้นนะครับ เข้าใจ cost of goods sold นะครับ ก็เป็นลักษณะของพื้นฐาน ส่วนที่เป็น ratio ก็จะเป็นระดับที่เป็น intermediate ต่อไปนะครับ อย่างไรก็ตามทีก็ ผู้เรียนสามารถไปศึกษาข้อความหรือข้อมูลที่เกี่ยวข้องเหล่านี้นะครับ ในจุดด้านหลังนี่แหละเขาจะมองเห็นและเป็นคำอธิบายว่าแต่ละตัวเนี่ยคืออะไรต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆที่ให้ทุกท่านได้มองเห็นแล้วก็เข้าใจนะครับว่า ตัวกราฟที่เกี่ยวข้องกับตัวชี้วัดทางการเงิน แล้วก็ไปเชื่อมโยงกับการวิเคราะห์เป็น sample เล็กๆ น้อยๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวฝึกหรือมีโอกาสหรือมีประสบการณ์กับ MonsoonSIM มากขึ้นปุ๊บเนี่ยเมื่อเอาความรู้นี้ไปเทียบกับหลักวิชา หรือว่าไปเอาดัชนีทางการเงินต่างๆมาวัดปุ๊บเนี่ยก็ลองถอยหลังกลับมาว่ามันเกิดจากข้อมูลตัวใดข้อมูลตัวนั้นเกิดกิจกรรมอะไรนะครับ ก็จะเป็นความเข้าใจที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ ความเข้าใจระดับนี้ก็คือความเข้าใจที่อาจจะเป็นสาขาวิชาเรียกว่า managerial accounting ก็คือการบัญชีเพื่อการบริหารนะครับ หรือไม่ก็เราสามารถดูข้อมูลระดัชนีทางการบัญชีได้ต่อไป แล้วก็ทำความเข้าใจได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานจริงๆนะครับ ของตัวกราฟที่เกี่ยวข้องกับตัวชี้วัดทางการเงินใน MonsoonSIM ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ